คันสิหากินพอส่ำนี้ สิเฮ็ดอิหยังกินแล้ว <laughs> เอา คันเฮ็ดพอส่ำนี้สิหาหยังกินแล้ว
ไฟหนูมันบ่พอ
โอ้ยไฟหนูจั่งใด ขอบคุณช่างไฟ ช่างบู้แต่ยังไงก็บู้
เฮ็ดจั่งใดก็บู้
อยู่เฉยๆก็บู้ เพราะช่างบู้ <laughs> เออ คันเฮ็ดได้พอส่ำนี้สิเฮ็ดหยังกินแล้ว <laughs> ช่างบู้ครับ ช่างคุณภาพ การเช็กไฟเลาเลารีดเลียเบิ่งเด้เลามักเลีย ฝากถึงผู้ใดที่บ่เคยถูกเลีย